วันนี้เราจะไปเก็บผ้ากันนะทุกคน
ปรับระดับเสียงของเพลงเป็น 100%
ไปทุกคนตามผมมา กล้อง ไอ้กล้อง มาเก็บผ้าเลยมัวจะเล่นเดี๋ยวโดนเตะเลย เร็ว เร็ว มาเดียวหลีกทาง
เล่นได้อย่างเงี้ยเนาะ
กล้อง กล้อง เร็วมาเก็บผ้าก็โอ้
โทษที
<laughs> กล้องมาเก็บผ้าเลย เร็วเร็วเร็ว กล้อง เองผ้าเองเยอะไหม ฮะ อะไรโน้คืออะไร
อ๋อเหรอ
ฮะ
มาเยอะ
เอาไป นี่ ข้ากำลังถือกล้องอยู่เองเดินไป เดินไปขนมกินที่หมด ไม่มีมารยาทเลยกล้องเองอ่ะ
ไม่อะ
ขนมไม่เต็มปากเองจะพูดอะไรวะ เดินมา
ทีมงานสุดกวนมาแล้ว เมื่อก่อนยังว่าเรานู่นว่านี่
รำคาญว่ะจะได้ บอกกล้องรำคาญ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาถึง ขณะนี้นะครับผมได้มาถึงจุดนี้นะฮะเราจะมาเก็บผ้ากันนะครับเราจะมาดูว่าผ้าผมเอ้ยเชี่ยผ้ากู เฮ้ย เย็ดแค่เอียงวะ มาเก็บผ้าวาซาน เดี๋ยวจะลง TikTok นะครับทุกคน ขอบคุณที่ติดตามผมนะบน TikTok นะเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้แห้งแล้ว
ขออนุญาต เอ้ยเดี๋ยวกล้องมันไม่ตรง ขออนุญาตถือแบบนี้ดีกว่า โอเค
ทำให้รูใบแห้งเร็ว
กล้องเอาผ้ามันไปซ่อนกล้อง
หนึ่งสอง
กล้อง เอาผ้ามันไปซ่อน
ทำไมอ่ะ
เอาผ้ามันไปซ่อนแล้วก็ให้มันร้องไห้หาผ้า จะกลายเป็นร้องไห้หาผ้าเธอหรือ
ที่เธอตะโกน
ไอ้เชี่ยมึงก็แม่งโหดมึงก็แม่งสวยกล้องไอ้ห่า นี่นะทุกคนนี่คือโฉมหน้าแปลกใหม่ของผมวันนี้มาเก็บผ้านะ แม่งผ้ากูแม่ง ไม่ได้ซักมาเป็นแรมปีไม่ใช่ นี่นะฮะทุกคน เรามาเก็บผ้ากัน โอ้ยช่วงนี้โควิดระบาด โอ้ยช่วงนี้โควิดระบาดนะทุกคนนะ เราก็ต้องกินขนมแบบ ระวังเฮ้ยแค่เอาอะไรมาทับกางเกงกูว่าสั้น ว่า ฮะ เออ ไปเหอะเฮ้ยเดี๋ยว ว่าแต่แค่ อีหยังว่าสั้นโอ้ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ใครเอาผ้ากูไปซ่อนว่าสั้น ขอโทษทีนะผม
แนวนอน
เล่น
แนวตั้ง
แนวตั้งโทษทีนะ ที่ต้องเล่นที่ต้องถือมือเดียวเพราะว่ามืออีกหนึ่งเก็บ ผ้าอีกอันหนึ่งถือกล้องนะจ๊ะทุกคน เฮีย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  เฮียเฮีย รักฉลามคนนี้ จะมีแต่ตัว มันมีเสื้อผ้ากูอีกไหม หมดแล้วมั้ง โอเค
แนวนอน
เฮ้ย
แนวตั้ง
เอียงวะ ทุกคนเอียงอะ เอียงวะเฮ้ยเดี๋ยว ฉัน เดี๋ยวนะทุกคน ต้องใช้มือเดียวนะความสามารถเก็บผ้ามือเดียว แป๊บหนึ่ง โอเคครับ ผมก็จะเริ่มถือ ตะกร้านะทุกคน แต่ในการถือ อุ้ย โอเค ไปกันครับไปกัน เฮ้ยเราเอ้ยไม่แขวนผ้า ไม่แขวนเอ้ยไม่แขวนเออ เฮ้ Oh shit. Oh ah sorry, that's shit.
ยังไม่ได้พูดว่า yes เลยอยู่ดีๆก็มาบอกว่า sorry yes
Oh sorry, bad. Oh sorry, bad. โอเคครับตอนนี้ Yeah, it's fine. ตอนนี้เราทำภารกิจ Great job. ตอนนี้เราทำผ่านแล้วนะหนึ่งภารกิจ ไปเก็บผ้า เดี๋ยวผมจะลงบน TikTok ให้นะจ๊ะนะจ๊ะโอเคนะฮะ
แนวนอน แนวตั้ง
โอเคครับ ตอนนี้เราเก็บผ้ามาแล้วนะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันต่อ วันนี้เราจะมาถ่ายวิดีโอทำอะไรกันต่อ ช่วงนี้แม่งโควิด <laughs> โควิดสุดยอดเลย นี่ฮะทุกคน โอ้ยโอ้ ตีตี ตี นอนอีกแล้วเหรอ นอนอีกแล้วเหรอ เอ้ยตี